바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라. 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright.
นี่เราอยู่ที่จุดเปลี่ยนรถนะไม่รู้ชื่ออะไร <laughs> แต่ว่าจะเปลี่ยนรถไฟขึ้นจุงเฟรานะคะ
ไหน
<laughs>
ใช่
นี่แค่จุดเปลี่ยนรถนะยังสวยเลยอ่ะ ดูสิ โอ้ ซึ่งเราจะเปลี่ยนที่หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะ เพื่อขึ้นจุงเฟรา นู่น ยอดเขา มีหลายยอดเหลือเกินไม่รู้ยอดไหน นี่นะคะทุกคนรถไฟมารับเราแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟคันนี้นะคะ ต้องรอให้ผู้โดยสารลงก่อนนะคะ นี่นะคะ จุงเฟรา เออสปอร์ติ้งโอแน่นมากค่ะ ต้องรอนะคะ Yes เราต้องรอให้คนออกก่อนนะ อุ้ยมันใกล้มากเลยดูดิโอ้ยสวยอ่ะ อ้าย สุดยอดเลย <laughs> นี่เรามาด้วยตัวเองไม่ผ่านไกด์ไม่ผ่านอะไรเลยนะแบบมามั่วๆ <laughs> โอ้ยหายเหนื่อยเลยดูสิอันนั้นมีกระเช้าด้วยฝั่งนั้น อือหือ เลิศมากครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ
อุ้ยนั่นไงไอ้กาเซียนั่นแน่เลยที่ว่าขี่รถวิวอ่ะเธอนั่นสีแดงนั้นสีแดงนั้น
อ๋อ อ๋อ สีแดงนั้นใช่ไหม โอ้ ดูสิไอ อ่า จุดชมห้านาทีเหรอ ให้มันเป็นจุดชมวิว สวยมากเลยอ่ะ ว้าวว้าว teacher so Hell my
Topsy turvy, we
นี่เราอยู่ในถ้ำน้ำแข็งเหรอ ชิล Gold <laughs> โอ้ยมันเป็นน้ำแข็งเลยอ่ะ เอ๊ะ เป็นน้ำแข็งอ่ะสวย ว้าว เฮ้ย นี่นะคะเราจะเดินอยู่ในถ้ำน้ำแข็งนะคะกลัวลื่นเอ๊ะระวังลื่นนะ เออ ว้าว เดี๋ยว so ใครแน่เลย I think it's minus cold
เป็นอะไรเขา
because you come from a warm country. <laughs> Be careful, yeah. So slip. Up. Oh, wow. สวยอ่ะ โอ้ย มันลื่นไง มันเลยวิ่งไม่ได้อ่ะ เอ๊ะสวยมากเลยพี่ถ่ายวิดีโอ สวย ฮึบ นี่เหรอ
ไปทางไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ เดินทางนู้นสิ เดินดีๆนะ โอ้แพนควิน
Have. Ooh, look at all the good things. I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐.
ระวังลื่นนะ นี่นะคะ ตอนนี้เราเดินออกมานะคะ จุดสูงสุดของจุงเฟานะคะ เหมือนจะเป็นหิมะเลยนะคะ
อ๋อเดี๋ยวตอนลงลงแบบ
<laughs> so ไป แล้วเอ๊ะก็เดินเกาะเชือกเพราะว่ารองเท้าเรามันโอเคไง มันเดินได้ เดินได้แล้วก็ตรง <laughs>
Put both feet flat on the floor. Flat on the floor. Come on. I can lift you up.
เอ๊ะเธอระวังนะ เธอเดินแล้วก็กดเท้าลงไปอ่ะ เอ๊ะเวลาเดินเอ๊ะกดเท้านะ Oh, let's go. เราไม่ได้เอารองเท้าใส่สำหรับหิมะมา เอ๊ะสวยมากเลย Hell my โอ้ว้าว สวยจริงๆเลยอ่ะเอ๊ะสวยมาก <laughs> ระวังตกนะ
Okay.
조금은 서툴렀던 그래서 더 생각나나 봐. 자꾸 뒤척이게 돼. 준비하지 못한 이별이라
สวยสวยสวย
ไปชูรองเท้ากันเร็ว
ใช่ใช่ใช่เราจะไปชูรองเท้าตรงไหนอะ
No
ต้องนั่งแล้วก็ยกรองเท้าขึ้นใช่ไหม
ใช่มานั่งตรงนี้
เราก็อยู่ที่จุงเฟรานะคะ เหมือนมาเล่นหิมะเลยค่ะ สวย เอ๊ะ เป็นไงบ้าง ค่าตั๋วคนละเจ็ดพันกว่าบาทเอง ชิวๆค่ะ
แดดมามา เดือนไปเลยค่ะกลับไทยถึง
สวยมากเลย เหมือนสวรรค์เลยอ่ะ แล้วก็อากาศดีมาก ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะแบบ อือหือ เอาเร็วนี้ทำแล้วทำไม ทำไมสิ ว้าว ปาหิมะกัน ว้าว นั่งในเกต one more time
We just got to keep it rolling. There's no time to be wasting. I just rather move it along. Got both
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
different waters. I need space
อีกทีอีกที
I just rather move it along. I know how you're
หนึ่งจางจ้า
'Cause sometimes I be
อ่าอ่า I'm very sexy wow not cold here
ไม่โค
ไม่ cold เลย
Gon' dance it off
สวยค่ะ
My love, can we drop this? Our
포즈 다양하게 잡아야 돼.
อือหือ
This bond makes us stronger, just to be together. All I wanna do is crash now when you're spewing facts. Now I know that I am getting better. We know that we can get crazy when something seems hazy. I know that I am getting better. I know how you're feeling. 'Cause sometimes I be tight. Not tonight.
And throw.
You're gonna hear me.
โยนเลย โยนแล้วก็ตี
Gonna dance it off goodbye.
โยนแล้ว ก็ตีอ่ะ แล้วตี
My love, can we drop
ก็จะเดินกลับนะคะ ตอนนี้เราได้เพื่อนร่วมจอยทริปแล้วนะคะ <laughs> จุง
ตรงนี้ใช้เราคุ้มเลยนะคะ
เอ่อ ตอนนี้ได้เวลาลงนะคะ <laughs> พี่ถ่ายคลิปอยู่นะ ลงไปแล้ว ไม่ไหว เช็คดีกว่า สกี
My love, can we drop this? Our time can pass us by. This
จุดนี้เป็นจุดถ่ายทำเอ่อซีรีส์เกาหลีนะคะ
just to be
Crash Landing of You ที่ฮยอนมินเป็นพระเอกนะคะ เราก็เลยได้มาตามรอยซีรีส์นะคะ รู้สึกว่าเขาจะไปถ่ายกันตรงมุมนู้นแน่เลย ตอนฉากจบ <laughs> รู้ไปถึงฉากจบเลย อันนี้รถไฟที่จะไปจุงเฟรานะคะ ตอนนี้เป็นขากลับนะ อ่ะ ไป
ไม่ไปเราอยู่ที่นี่
จะโอเค แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็จบทริปจุงเฟราไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ไม่จบจบหลายรอบ อันนั้นไม่เอา <laughs> take take บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่พรุ่งนี้
เจอกันใหม่ next year นะคะ
<laughs> ไม่เจอกันใหม่พรุ่งนี้ไปไหนดี
เจอเอ่อเจอกันใหม่ ten year
โอเค บาย
next ten year.
I know how you're feeling, 'cause sometimes I do tight. Not tonight. You're gonna hear me. Gonna dance it off. Goodbye.